โลอยู่บ่พัก เออ เออเออ
สวัสดีค่ะย่าอาซิเป็นจังไดน้อมื้อนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีบ่แม่หนาวบ่
สบายดีหนาวมากกูก็หนาวมาจากกรุงเทพไปสองมื้อ
เป็นจังไดไปกรุงเทพแม่
ตื่นเต้นคุ้มค่าราคาไปเมารถเมาเครื่องบินเมาเรือสามอย่าง
ฮะไปดิ
ไปนะเมาเครื่องบินทีแรก ไปเมาเรืออีกไปเมารถอีก
เมาทุกอย่าง
แต่ว่าคุ้มค่า
คุ้มค่าบ่แม่
คุ้มค่าไป
ครั้งแรกของการได้ขึ้นเครื่องบินบ่แม่
ครั้งแรกได้ขึ้นเครื่องบิน ครั้งแรก
ขึ้นแล้วแม่จังไดแม่
มันตกใจ ตกจือมันคือตกกงไหม
ไปจังไดมันวูบบ่
เวลามันลงมันวูบลงวูบลง คือหอยตะแลนตะแลนไปเนี่ย <laughs> แล้วก็เลย <laughs> ก็เลยลงไปก็ได้โจมอย่านุ่มนิ่มโจม
เป็นประสบการณ์ใหม่บ่แม่
<laughs> โอ้ยยาไม่เคยขึ้นมาเป็นอันนี้นะเครื่องบินเลยสันดอก
ตอนขากลับดิ
ขากลับก็วาบลงอยู่หากินยาแก้แพ้2 เม็ด
แบบว่าฮู้แล้วว่าครั้งแรกไปเป็นแบบไหน
เมาจ้ะแล้วก็
ครั้งที่สองก็เลยเตรียมพร้อม
ขามากินยาแก้แพ้2 เม็ดลาบมาสุดเครื่องบินจนฮอดสกลนครจังได้ตื่น
แล้วไปเมายังอีกเมาที่สอง
เมาเลยสองเมาเลยเรือห้ามฟังไปฝั่งนั้น มันตีคืนเนาะ
จ้ะ ไปหม้องใดแม่
อ้าว ไปเพนลือว่าสยามพารากอนบ่เพนลืออันนั้นนะอันที่หิมน้ำนั้นลืมแล้วเพนลือสิเนาะ ห้างอันนั้นก็หรูแท้ได้เปเออห้องน้ำก่อนน่ะไปมีแม่นห้องน้ำ
ไปเลยไปครั้งแรกคือกันได้ไปห้างนะ
ไปงามงามห้องน้ำนะก็ดี FC ก็น่ารัก มาลาดเอาขนมมาเฮ้อแล้วก็มาทานอัน FC ลุงพลป้าแต๋นนะ
จ้ะ
จบก็จบจะได้
<laughs>
ผ้าเทผ้าเพนลือเขาก็มาลาด จังว่าคุ้มค่ายังว่าไม่ได้เคยไป ได้ขึ้นโรงแรมคือเธอแรกเด้อชีวิตก็ คุ้มค่า
ได้นอนโรงแรมอยู่บ่แม่เป็นจั่งใดโรงแรม
นอนโรงแรม โรงแรมก็หรูหรู
ชั้นใด
ชั้นเก้าไปนอนโรงแรมที่แรกนะ
ขึ้นหยังขึ้นลิฟต์
รู้จักว่าชั้นก็ขึ้นรีบ
วูบอีกบ่ขึ้นลิฟต์ก็ได้
คนนี้กับวูบอีกกับนุ่มนิ่มกับเห็นไม่ได้นุ่มนิ่มอาบน้ำฮอดไม่ได้พี่จะฮอดเฮาฮอดอ้อ
<laughs>
เฮาห้องก็ได้ชั้นบาสเพนหรือมันอันเป๊ะแต่ก่อนยังเฮาได้
เออ จ้ะ
อย่าไปนุ่มนิ่มเฮาฮอดไม่ได้
อะไรคือเมาไปที่สองไปแล้วเมาที่สามดิแม่
เมารถ <laughs> เมารถก็เมาอีก มาฮอดมาฮอดจะเป็นนั่นเลยย่าเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ยวันนี้ทั้งจะวินทั้งจะหาบัดนี้เมารถเอาเมาเดือนที่สามอีก
ให้เพิ่นให้ไปอีกไปบ่แม่
ไปเพิ่นว่า
ไป
FC เพิ่นว่าไป ไปครั้งแรกนะเมาไปคือสองคือสามเนาะอาจจะมีเมาจะมาละลืง
มันสิชินเนาะแม่เนาะ
สิ้นสิ้น
รู้สึกว่าประสบการณ์ใหม่เนาะแม่เนาะ
ประสบการณ์ใหม่
แล้ววันนี้เราจะมาทำในคอนเทนต์เปิดกระเป๋าคนดังนะจ๊ะแม่
<laughs>
กระเป๋าคนดังเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
กระเป๋าคนดังพี่น้อง
ไหนแม่ยกขึ้นดูซิกระเป๋าคนดังเรา
FC เอาให้ย่าค่ะกระเป๋าอันนี้กับ FC ฝากมาเฮอ
FC ฝากมาให้
ฝากมาเฮอจ้ะ
จ้านี่แหละค่ะพี่น้องกระเป๋าคนดัง
ฝากมาให้นะคะ FC ฝากมาให้ย่านะคะ
มีอย่างน้อข้างในนั่นคือเด่นสีนักๆแม่
นะ อันนี้ก็สมมุติอันจดเบอร์โทรศัพท์มันมีชื่อ ยาดมไปกรุงเทพฯ ต้องใช้ยาดม มีปากกา มีลูกอม
กระเป๋าคนดัง
นี่ก็ FC เอาให้
จ้ะ
แล้วก็มีกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์
จ้ะ ก็มีโทรศัพท์ ได้ผลอีก
มีหยังอีก
ผ้าปิดปาก
บ่มีบ่ได้เด้เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะแม่เนาะ
ต้องได้ ต้องได้ ต้องพกตลอด
โอ้ คือดังแก๊กพี่น้อง
เงินเหรียญ
เงินเหรียญ <laughs> กระเป๋าคนดังเขาน่ะ เบิดเท่านี้แหละบ่เงิน
เบิดเท่านี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ เบิดคักเบิดแน่เด้นะ มีเงินเหรียญเบิดว่า
แล้วก็เลยก็เลย
เบิ่งเบิ่ง
เอาเบิ่งทางในก็ไม่ได้เพนหรือ
โอ้ย กระเป๋าคนดังมีส่ำนี้เนาะค่ะ
อันนี้ก็ FC เอาเฮ้อค่ะกระเป๋าอันนี้ก็จ้ะ
โอ้
อันนี้ก็กระเป๋านี่ก็ FC เอาเฮ้อจ้ะ โอ้
ถืกใจบ่แม่
จ้ะ จ้ะ ถืกใจจ้ะ
น่ารักขนาดเนาะ
น่ารักขนาดเลย FC ลุงพลป้าแต๋นน่ารัก น่ารัก
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาเปิดกระเป๋าย่าอาชิแล้วเนาะ เพราะว่าหลายคนก็อยากรู้เนาะ โอ้ย ย่าอาชิลาวซื้อกระเป๋าใหญ่แท้ มีหยังเนาะ พี่เป้ไปเบิ่งแหน่นะคะ
<laughs>
เราก็ขออนุญาตย่าแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เราว่าจะทำไอ้คอนเทนต์นี้นานแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ว่าจะเปิดกระเป๋าคนดังนะ <laughs> เราก็บ่มีโอกาสสักที วันนี้เราว่าง เราก็เลยจัดมานะคะ ขอบคุณย่าอาชิค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ